คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส เมลฉบับนี้ว่ายังไงสิ
เป็นเรื่องจากคุณโกเบล
อืม
ชื่อเรื่องว่า คืนเปลี่ยว
อ่า
คนเดียว หน้าห้อง
นี่เขาตั้งชื่อเรื่องอย่างนั้นเหรอ คืนเปลี่ยวคนเดียวหน้าห้องคุณโกเบล
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรน่าขำขัน
หนูขำชื่อ
เอาจริงๆเขาตั้งมา
หนูตั้งเอง
อ๋อตั้งเอง
ใช่
อ๋อเดี๋ยวนะคุณโกเบลคืนเปลี่ยวคนเดียวหน้าห้อง
ใช่
อันนี้คือตั้งชื่อมาเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
อะไรลองฟังหน่อยซิเรื่องเป็นยังไง
คือคุณโกเบลเขาอะเป็นคนนครศรีธรรมราช
อ่าอ่า อืม
คุณโกเบลค่ะเขามีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้า
ครับ
เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอนปีห้าสี่
อืม
คือคุณโกเบลเนี่ยหนูเรียกว่าโกเบลไปเลยแล้วกัน
อืม
โกเบลเนี่ยเขาต้องไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยค่ะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้ที่เกาะสมุยเขาจะมีทีมชุดแรกที่ทำอยู่ก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็โกเบลเขาจะมาเป็นชุดเสริมคือชุดที่สอง
อืม
ซึ่งแน่นอนพี่ว่าการที่เราเป็นคนต่างถิ่นอ่ะพอมาทำงานที่ไกลบ้านมันก็ต้องเช่าบ้านอยู่ค่ะ ซึ่งชุดแรกที่เขามาทำงานก่อนอ่ะเขาเช่าห้องเช่าไว้ก่อนและสามห้อง
อืม
มันเป็นห้องที่อยู่ติดกันหมดนะคะ มีคนอยู่ทั้งหมดสิบสองคน
อืม
เหมือนห้องหนึ่งก็สี่คน พอชุดโกเบลมาเนี่ยมาอีกสามคน
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบห้า เขาก็ยกห้องให้ห้องหนึ่งค่ะ
อืม
พอทีมโกเบลมาถึงเนี่ยเขาก็เก็บข้าวของทำธุระส่วนตัว แต่สิ่งที่มันดูผิดสังเกตอะพี่
อืม
มันไม่ได้สกปรกนะ แต่มันสะอาดเวอร์อะ
อืม
เหมือนไม่เคยมีคนอยู่มาก่อนค่ะ
ครับ
โกเบลเขาไม่ได้เอะใจอะไร เพราะเขาคิดว่าชุดแรกอะค่ะ คงจะทำความสะอาดห้องไว้ให้แหละ
อืม
ห้องนี้นะมันจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็ห้องที่เหมือนเป็นห้องห้องโถงอะพี่ ที่เขาเอาไว้ตั้งทีวี
อืม
ส่วนห้องนอนเขาจะให้พี่อีกคนที่พาเมียมาอยู่ด้วยค่ะ โกเบลเนี่ยเขานอนตรงห้องโถงที่วางทีวีนั่นแหละ พอจัดของเสร็จตอนตกกลางคืนปุ๊บเขาก็มานั่งดื่มสังสรรค์กับทีมชุดแรกที่มาก่อนค่ะ
อืม
จนพอดึกเนี่ยเขาก็เหงาไง เขาจะเข้านอนเขาก็ไปชวนน้องที่อยู่ชุดแรกอ่ะ ให้มานอนด้วยกันเป็นเพื่อน
อืม
แต่น้องเขาไม่ยอมมา โกเบลเขาก็คิดว่าน้องมันคงไม่สนิทแหละ ก็เลยไม่กล้า เขาก็อ่าไม่เป็นไร คืนแรกผ่านไปชิวๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ จนมาคืนที่สองมันเริ่มไม่ปกติละ
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นเวลาประมาณตีสองกว่าๆ โกเบลแกปวดฉี่อ่ะ แกก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
พอเสร็จแกก็เดินกลับมานอน ไม่ถึงห้าวิที่หัวถึงหมอนพี่ มันมีเสียงเท้าคนเดินออกมาจากห้องน้ำแต่มันเป็นเสียงเท้าเปล่าที่เหมือนเปียกนิดหน่อยอ่ะ
อ่า
แล้วมาเดินกระทบกับพื้นกระเบื้องอ่ะมันจะเป็นเสียงแปะแปะชัดมากค่ะ
อ่าอ่า ครับ
มันไม่มีคนอื่นแน่นอน เพราะว่าพี่อีกคนน่ะแกก็นอนกับเมียแกอยู่ในห้อง และตอนนั้นอะเสียงเดินมันเหมือนมันเริ่มชัดเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
เหมือนเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ ห้องก็มืด หลังจากนั้นอะพี่ไม่ถึงสามวินาที
ครับ
โกเบลบอกว่าแกตัวแข็งแกขยับตัวไม่ได้เลยนะ
อ่า
แต่ตาแกยังเปิดอยู่ แล้วตอนนั้นอะสายตาแกก็เหลือบไปเห็นมีเงาเงาหนึ่ง
อ่า
เป็นเงาของผู้หญิงที่ผมยาวมากค่ะพี่
ครับ
กำลังเดินตรงมาจากทางห้องน้ำ
อืม
ผ่านมาทางหน้าห้องที่พี่อีกคนนอนอยู่กับเมียเขาอะ เดินตรงมาหาโกเบล ตอนนั้นอะโกเบลเขาบอกเขากลัวมากเลยนะตัวสั่นเหงื่อแตกหมดทั้งตัวเลยค่ะใจเนี่ยมันเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก
อืม อืม
ผู้หญิงคนนั้นอะ ก็เหมือนเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆทำให้โกเบลเขาเห็นหน้าตาที่ชัดเจนมากว่า
อืม
เฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ย หน้าตาสวยเลย
ครับ
ผมยาวมากพอนางเดินเข้ามาถึงตัวค่ะ นางก็นั่งลงข้างๆ
อืม
แล้วเหมือนกับเอามือจับที่ปลายผมของตัวเองอะ
ครับ
แล้วก็วนเล่นไปมาอย่างนี้ แล้วเขาอะผู้หญิงคนนั้นอะก็เอามือมาลูบพุงโกเบล
อืม
คือโกเบลแกไม่ได้นอนใส่เสื้ออยู่นะแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่า เราเป็นคนมีทุกข์
อืม
ไม่มีความสุขเหมือนคนทั่วๆไป
ครับ
เขาพูดซ้ำอยู่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นประโยคที่แบบได้ยินชัดมากนะแล้วก็จำมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นนะผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันหน้ามามองหน้าโกเบล
อ่า
แล้วก็ยิ้มพี่
อ่า
ยิ้มจากค่อยๆยิ้มมุมปาก
อ่า
มันค่อยๆฉีกยาวไปถึงหู
อ๋อ
โกเบลบอกเขาทำอะไรไม่ได้เลยอะตอนนั้นได้แต่คิดในใจว่าถ้ายังเจออยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวเขาต้องช็อกตายแน่ๆเลย
ครับ
เขาก็คิดในใจอีกว่า เราไม่เคยรู้จักกันนะทำไมคุณมาทำกับผมแบบนี้
อืม
จะเอาอะไรต้องการอะไรก็บอกกันดีๆอย่ามาแบบนี้
ครับ
พอคิดจบปุ๊บเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาเขาสามารถรู้ความคิดอะพี่
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ออกมา
อ่า
แล้วอยู่ๆก็ไปเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขากลัวจนเขาแบบเหมือนบังคับให้เสียงของตัวเองอะ
อ่า
พูดออกมาได้ทีนี้พอเขาพูดได้เขารีบร้องตะโกนโวยวายเสียงดังเลยค่ะ
ครับ
จนพี่อีกคนอะที่นอนอยู่ในห้องได้ยินเขาก็รีบวิ่งออกมาดูนะ
อืม
พอแกออกมาปุ๊บโกเบลเขาก็เหมือนเขาหลุดอะเขาลุกขึ้นมาขยับตัวได้
อืม
ซึ่งสภาพตอนนั้นน่ะพี่มันเหมือนตัวสั่นเหงื่อโชกไปหมดเลยค่ะ มาดูนาฬิกาอีกทีตอนเนี้ยไม่กี่นาทีก็ตีสามละ
อ่า
แล้วพี่แกก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเล่าตอนนี้นะรอให้สว่างก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อ่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพี่เขาก็ชวนให้โกเบลเข้าไปนอนรวมกันในห้องเลยทีเดียว
ครับ
จนพอเช้ามาค่ะโกเบลเขาก็มานั่งเล่าเรื่องเนี้ยให้กับพี่อยู่ในห้องภรรยาแล้วก็คนที่มาชุดแรกอะฟัง
อืม
ปรากฏว่าทีมแรกอะพี่เขาบอกว่าใครที่มานอนในห้องเนี้ย
อืม
โดนหมด แต่ทุกคนอะส่วนใหญ่จะเจอกันในรูปแบบของความฝัน
ครับ
มีแต่โกเบลเนี่ยแหละที่แจ็คพอตเจอตัวจริงๆค่ะ
อืม
จากนั้นทุกคนเขาก็เลยไปไล่ล่าตามหาคำตอบกัน
ครับ
สรุปได้ว่าที่ตรงนั้นน่ะที่เขาเอามาทำเป็นบ้านเช่าตรงเนี้ย มันเป็นที่ฝังศพเก่า และบังเอิญว่าในห้องนั้นตั้งแต่สร้างเสร็จใหม่ๆนะคะ มันมีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง
อืม
คือสามีเป็นคนต่างชาติ
ครับ
เขามีภรรยาเป็นคนไทย วันหนึ่งสามีไปมีผู้หญิงคนใหม่
อืม
แล้วเขาก็เหมือนกับพากันย้ายออกอยู่ด้วยกันที่อื่นอะทิ้งภรรยาไว้
ครับ อืม
ภรรยาเสียใจมากอะพี่ทำใจไม่ได้อะเขาเอามีดกรีดข้อมือตัวเองจะฆ่าตัวตาย
อ่า อ่า
ประชดรักเนี่ยแหละแต่ปรากฏมันไม่ตาย
อ่า
เขาก็เลยทำซ้ำด้วยการไปเอาเชือกมามัดกับตะแกรงเหล็กในห้องน้ำ
โอ้โห
จนสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายสำเร็จ
อ่า
กว่าจะมีคนมาเจอพี่คือศพก็เริ่มขึ้นอืดแล้วค่ะ
ครับ
สภาพศพอะมันก็มีข้อมือที่ ที่ที่ข้อมือก็มีรอยแผลเวอะหวะนะ
อืม
แล้วก็ลิ้นจุกปาก
อืม
ตาค้างเบิกโพลงเหมือนคนทรมานมากอะ
ครับ
พอได้ยินแบบนั้นสรุปทุกคนก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดเลยค่ะ
อืม
อืม
อ๋อมันเป็นสุสานเก่าด้วยที่ฝังศพเก่าแล้วก็มาทำเป็นที่แห่งนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ คนเดียว
คนเดียว
คืนเปลี่ยว
คน
หน้าห้อง
<laughs> คืนเปลี่ยว
คนเดียว
คนเดียว
หน้าห้อง
หน้าห้อง
อ่านี่คือตั้งชื่อเรื่องตามเนื้อเรื่องเลย
ใช่ ใช่
ตรงตัวเลย
หนูแบบอยากจะให้ชื่อเรื่องมันเป็นแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ่าแล้วก็อะไรวะอะไรอะไรอะไรจริงอะไรจริง
ใช่ อะไรจริงนะ อะไรจริงนี่
คืออะไรวะ
ก็ก็คนเดียวไงเปลี่ยวอยู่หน้าห้องซึ่งเขานอนกับเมียเขาอยู่ข้างในห้อง
อ่า อ่า คนเดียว
คนเดียว
คืนเปลี่ยว
คืนเปลี่ยว
คนเดียว
คนเดียว
หน้าห้อง
หน้าห้อง <laughs>
เพราะเป็นชื่อที่ที่จำอ่ะ
ใช่
อ่าจำได้เลยว่าอ๋อมันมันตั้งตามเนื้อเรื่องที่เขาพิมพ์มาเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะถ้าชื่ออื่นมันจะไม่เป็นตำนานไง
เอ ออันนี้ต้องเป็นตำนาน
ใช่
นะฮะอันนี้คือเรื่องจากเมล
ค่ะ
ที่ดองไว้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบ
ยี่สิบ
เดือนเมษายน
เมษายนด้วย
ก็ จะสองปีละ
สองปีแล้ว
อันนี้ยี่สิบสองเออ
กำลังจะปีสามปี
จะสามปีแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อีกนิดเดียว
ใช่
ไม่รอสักสามปีก็เอามาตอบ
หนูไม่น่าเห็นเร็วเลยนะ
<laughs> นะครับอ่ะก็ขอบคุณด้วยก็แล้วกันสำหรับท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ใช้วิธีการพิมพ์นะครับเป็นตัวหนังสือก็ส่งมาที่อีเมลของรายการก็แล้วกัน
<laughs> ค่ะ
นะช่วงท้ายรายการทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องๆทีมงานไม่ว่าจะเป็นสาวแอนน้องเนยโลกชังน้องลูกนัดห้าบาทสิบบาทแล้วก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์นะส่วนวันเสาร์นี่ยืนพื้น
ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นไอ้เจ้าเจ๊หวีนี่แหละ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส